สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมมาประดับครับพี่น้อง
แดดอ่อนแน่นะพี่น้อง มาค่ะ โอ้ อันนี้สุดสงงามอยู่ <laughs> มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เขาก็สิไปมัดข้าวเนาะค่ะ มัดข้าวแล้วก็สิกู้ข้าวขึ้นรถอีหมอก ให้พ่อเลี้ยวรถหาค่ะ เขาไปมัดถ่าเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ไปมัดข้าวค่ะ นี่ มัดข้าว ต้องเอาไม้มานำค่ะ เพราะว่าข้าวเฮาอยู่หลายมื้อ ข้าวเฮาอยู่หลายมื้อแล้วเฮาเสียนอิหยังก่อน เจียงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่นี่ คันอยู่อันนั้นมันค่อยมัดง่ายค่ะ เอาก็เกียบไปเลย มัดข้าว แฮงดีอยู่นี่แหละค่ะ เนี่ยพี่น้องแฮงดีอยู่ แต่ว่าบ่ต้องจับแฮง มันไปว่าเอามาไว้นี่กัน ค่อยขนมา นี่มัดนี่ รุ่นนั้นฟ้อนเขาก็ได้แต่อูหมอเอาเนาะเถอะเนาะ <laughs> ไปอยู่ใส่ ห้างหลายก็ได้ดูหมอเอา เข้าก็ได้ มันก็ต้อมมันสิรถสะดอกเนาะ ของก็เด้ย จับแฮงก็บ่ได้พี่น้อง จับแฮงก็บ่ได้ค่ะ มึงดู ปกติคันข้าวคนงามเนาะค่ะ ข้าวคนงามหม่องข้าวนี่เสียน อิหยังก็ หม่องข้าวเนี่ยสิโอนต้นเนาะค่ะ หัวนี่สิรีบๆ บางนาเฮาปะเนี่ย
หัวใหญ่ๆ
หัวใหญ่ๆ <laughs> ก็รีบๆ อ่ะ มัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เอ้า คือนี่ก็ว่ามีฟอนหนึ่งว่าแม่นบ่
พอมัดละ เดี๋ยวเรามัดแล้วให้นี่
โอ้ เราก็เห็นสองฟอนนั่นเด้ เห็นบ่ เรื่องให้นี่ละต้น เก็บข้าวหมดบ่เนาะ เก็บข้าวหมดบ่เนาะนี่เนาะ มันเข้าเขาดู แก่จะบ่ได้นั่นเลย มาท้อนั่นเลย เอา มาท้อนี่ ยังกำลัง
โอ้ ขึ้นรถ
เนาะ เพราะว่า ยังเปียกนี่อยู่เด้อนี่ ไปตะไปหลานเอาเนาะเธอเนาะ ตะไปหลานแน่อยู่เด้อเนี่ย ทางลุ่มยังซุ่มอยู่ บ่ได้เหยียบ ปกติจะเสริมสิเหยียบ ค่อยถนัด เหยียบปึ๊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 บเอาเลย ที่จริงนี่ เพิ่นสิต้องมาแบบว่ามัดอันนี้เนาะ ได้พ่อดับละ เดี๋ยวเสริมกันสิ อันให้เรามัด เดี๋ยวเสริมกับอันแม่งูดำกับสิเก็บซอยกันจักหน่อยค่ะ พ่อมามัดรถ เราสิเก็บ อันเสียบใส่เอา <laughs> เสียบหัวกะหาง กิ้วลงรถน่ะเนี่ย มึงดูล่ะเนี่ย มัดเขาน่ะ เอา ยายพ่อมัด เราจะมัดเพราะสวยดอก ไป เอาไปขนดีกว่า
ใช่ครับ
จะได้เร็วขึ้น
ได้ครับ
เก็บแต่รถอีหมอกแล้วค่ะ โอ้ แห้งดี จับแห้งก็ไม่ได้ค่ะ ล้นหมด ไป เดี๋ยวค่อยเก็บเถอะ
เอาเลยครับ ถอย ถอย
ไอ้ปูเขาไปเนี่ยค่ะพี่น้อง สาดมาตุ่มเอาค่ะ ไม่อยากเอารถอีหมอกลงมา เที่ยวมันติด นี่ ฟอนเขาเฮา หรือว่าพอเราปุ่มใส่กันสองอันบุ่น ตอกยาวอ่ะ มันใหญ่ไรระวังแง่เขารถเพิ่นบ่ได้เด้อพ่อ <laughs> ขนเข่าค่ะ โอ้ สิได้มาเซลเอาเด้อเนี่ย เซลใส่กระสอบเอา เมื่อมันเกี่ยวเป็นฟอนเป็นฟอนบ่ได้กะ เซลใส่กระสอบเอาค่ะ เดี๋ยวจะไปขนซอยเรากันแล้วค่อยสิ อันนั้นให้พ่อพูน พ่อก็มัดไปเรื่อยๆค่ะ เก็บหมดบ่ให้เนี่ยเถอะ ค่ะ เก็บเข่าเด้อค่ะ ผู้มัดก็มัดอยู่ปุ้นค่ะ ปุ้นผู้มัด อันนี้เก็บเข่า เก็บมาใส่สาดแล้วเสริมกับไปไล่งูดำก็สิหามกันไปใส่รถค่ะ เก็บไปไว้ร้านเนาะค่ะ ขนมาเลย ไปขนซอยเรากันค่ะ เอาจะไปได้หลายส่ำใดแล้วเนี่ย ไปเนาะ
ใกล้เบิดละ
เอาจะว่าอีกอยู่บ่า
ฮะ
บ่หามไปก่อนบ่
เดี๋ยวใกล้เบิดละ
หามไป
ครับ
ไปค่ะพี่น้อง
เอาสมกันนะงูดำหา
คันแท้นะ
ครับพี่น้อง
คันแท้นะมันสูงอะ รถเขาลงบ่ได้ เขาไปที่เอา
อีหมอกมาบ่ได้
ได้สอบหนึ่งบ่ได้เกิน
อ้าย หามบุกทงบุกหน้าไปเลย ไปแล้วครับ อ้าย
ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปใส่รถครับ มาพี่น้อง
เด็กพี่น้อง หมากเขาก็อักลากดีอยู่เด้เนาะเธอเนาะ <laughs> หมากเขากับหมากหญ้าซ้ำกันนั่นแหละ โลด พูดนะ โอ้ นี่ เขาเกือบออกนอเนี่ย ไปฮอดร้านละเปอะไว้รถเนี่ย อย่าไปกองเนาะ พูดนะ มึงดูเนี่ย มันหลายมื้อนี่แล้ว ฝนกับบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ฝนกับบ่เซาจักเทื่อ คือเขาอันนั้นนี่ปะเนี่ย คือเขาเมืองนอกหั้นนะ เขาอีหยังก็เถอะ ทุ่งข้าวอีหยังก็ เขาเยื่อเป็นคือดอกหญ้านะ เนาะ ไปค่ะ สาวเสริมกับนายหัวดำไปกู้เขากันได้ปะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยขนจากนี้ไปหลานเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ ไปครับ รอบสองครับพี่น้อง
รอบสองแล้วค่ะ โอ้ หนักเขาหรือว่าหนักน้ำเด้อพี่น้อง
โอ้ เขา
เพราะว่ามันเปียกนี่ เนี่ย บางฟอนมันก็ยังเปียกแน่อยู่หน่อยนึง บ่ได้เฮ็ดนาก็ได้กู้เขาเด้อพี่ บัดปั้นขอให้เละๆเละๆลงนี่กับใครเนาะ
หญ้าบ่เถอะ
บ้าเฮาก็แซวตั้งหวง แต่ว่าเขาหลายอยู่เด้นี่ อยู่ในนี่
ได้ครับ มาครับ เร่งมือครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะพี่น้อง มัดเขาแล้วก็กู้เขาค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
ในอุดำเพิ่นอันอิหยังกันล่ะ แล้วจะมัดซอยพ่อค่ะ เอาให้ถึงอีก
ให้ถึงอีกก็ให้นั่นอีก
เอาสองให้ไป
นี่พี่น้อง มามัด
มันมาถือฝนนี่จบ พ่อเราบอกว่ามัดหน่อยโพด ใส่สองมัดเลย ก็เสียดายไม้ตอกค่ะ ก็ต้อมนิดนึงนะค่ะพี่น้อง ต้อมเก็บมาตั้งที่ พึบพึบพึบ นี่ค่ะ หาหม่องเหยียบบ่ได้ ก็สมบัติถนัด อันนี้มันมัดใหญ่เนาะ เอา ใส่นี่ก็ได้ คันเฮาเฮ็ดจังซี่ เฮาก็ใส่พลังแขนหลายแน่ค่ะ แต่ว่าคันเฮาเหยียบเฮาก็สิง่ายกว่า บ่เคยมัดใหญ่ปานนี้ดอก มันเป็นน้ำไปหมดค่ะ มึงเฮามาเกี่ยวถึงบ่มีน้ำนะ เนาะ มัดแต่
มันจะมัด
แต่แล้วก็มัดค่ะ มัดแล้วก็ไปขนค่ะ พอแล้วขนมัดวัดมัน ไปขนเหมือนกัน เอาไม่ต่อเคยเอามาเหมือนแล้ววะ ไปขนอีกกันเด้อพี่น้องมันเนี่ย
ไปแล้วครับ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้
รอบนี้หนักเด้อเขา
<laughs>
สามไร่นี่เขา
ครับ เขาสาวเสริมมางามก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เขางามหรือเขาเปียกเนาะ
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันหาไปใส่รถกันครับ ไป
โอ้ ได้รถอีหมอกหนึ่งเยอะ แต่ว่าอันเกี่ยวมื้อนี้ยังบ่กู้เด้อค่ะ เกี่ยวมื้อนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยววันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ
โอ้เม็ดเขาล้วนๆครับ
เขางามอยู่ แหงดีอยู่แต่ว่าจะมีต้นซุ่มเนาะ
ว่าเป็นหยังไปพึ่งเวลาน
ตอนถือขนเลย
โอ้หมอแม่นหมอกหน่อยนี่หมอกเธอนี่
โอ้หมอกสัญญาว หมอกสัญญาวไอ้ตัวเนี่ย หนาเครื่องทงพุ่นเนาะ เกี่ยวมาตั้งหลายมือเลยหมอกเดียว ไปค่ะไปเก็บไว้ร้านเถอะ
ไปครับพี่น้อง
ตารถก่อนเด้อค่ะพี่น้องมวนเนาะค่ะนะตรงนี้มันกับพ่อไข่เขาจากหาร้อยเนี่ยเนาะ เบิ่งดูเขาเบิ่งงามก็ดอกก็เด้อ1,000ซะเนี่ยเนาะ อีกทงหนึงนี่ติดกันเนี่ย
ไปครับ
อีกหนึ่งทุ่งนาติดกันเลยค่ะ มื้อนี้เกี่ยวได้หาให้เดี๋ยวค่อยกู้มื้ออื่น
ไป จนล่ม
มันมาเฮ็ดได้งามแต่ถือ
จนล่มครับ
มาขึ้นปุ๋ยอีกบางยันนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละมันมาขึ้นปุ๋ยเอามาแม่นที่ดี
ไป
ไปไปไป
มาแล้วครับ เขาหัวนะครับ เอาไปใส่เถอะ
เอาไปที่ตรงหลัง จับเลย
พอดีเลยครับพี่น้องไว้นี่เอาไว้ลากให้หนู
เอาไปเหมือนลงอันลงหนูในหูดำค่ะ
เอาไว้ป้อนทีมให้หนูมือละป้อนมือละป้อน
หนูท้องขาวเลยเอามาเหยาวเลยพ่อ
ดึงไปตั้งทบ
เอากระเป๋าทางมันเป็นทางกกเนาะ เอา ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนี่ยเอา ไปยังไง
โรงเรียนหนูครับ
ปูตอนเดียวกันปะล่ะ
เดี๋ยวก็ได้เขาออกมาห้อง
เอามาห่อแล้วก็พับเครื่องเถอะได้พับเขาอยู่แล้ว พับมันปกไว้ ไปครับเดี๋ยวพี่น้องคนเขาลงกันครับ พี่น้อง
โอ้ตัวมือเด็กปั้น
เชิญดีวะ
ยันหนูมากินหมด
บอกเขาปกไว้เอา
มาเถอะมาคนใส่กัน
ไปครับ มาพี่น้องคนใส่กันครับ
อย่าไปใกล้มันได้ลาบเดี๋ยวมันสูนมาตัวนี้มันเอาอารมณ์ไม่ได้ มาตัวนี้มันเอาอารมณ์ไม่ได้
โว้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าเตียอย่าเตีย อะไรคืออย่าเตียงงงงง เรื่องทางคือ
อันนี้เปียกแน่เปียกหลายอย่างแน่ มันเปียกหลายโพด
ยูทูบเบอร์หางเดียวเลย
เอาทางนี้ด้วยมันสิหัวล่ม เข่าเธอมันอันนี้ก็
มันได้ปะ
เข่าเธอมันมัดไงแล้วมันก็มัด
อย่าไปเลย
หัวโขนะ
อย่าไปคายเอาเลย
เอิ้นว่าเข่าหัวโข
สวน ว่าอย่าไปผมน้ำลายดิ
อย่าปากล่ะ อย่าไปเล่นหมาละมันสิกัดเด้ หมามันโหด หมากัดแล้วได้ไปฉีดยาได้อีกก่อนนะนะ
ไม่
ไม่จังได
อันนี้น้ำไม่กินเลย
ระวังกล้องครับ
น้ำอันนี้น้ำไอ้ผมมันไม่กินเลย
เออออกมาทางนี้เร็วเดินมาทางนี้เร็ว
เปพาน้องมานี่
เดินมาทางนี้เร็ว เราอยู่ใกล้มันระวังมัน
มัดจะกินนะไปเร็วๆไปออกมามัดจะกิน
หมัดนี่แหละเป้ เอาน้องมาเร็วหมัด
มายืนอยู่ที่โล่งๆนี้ก่อน เร็วๆได้
เอาหมาปะ
มัดกินแล้วก็ได้ไปฉีดยาเหมือนกัน
แค่ไม่ต้องมาคู่กัน
ปกติตะกี้เพิ่นเฮ็ดร้านเขาก็จะหันหัวไปทางเดียวกันเขาเฮางามหลาย
นะครับ
เขางามหลาย
เอากินข้าวด้วย
ไม่ครับมันคาย
มีข้าวด้วยเหรอ เดี๋ยวไปที่ไหนจะฝนตก
หนูลูกบอลหมาหนู
มันแห้ง พอมันแห้งจน
หนูลูกบอลหมาหนู
มันเปียก โอ้หนูอยู่ในท่อบนหลา หนูบอกอยู่ในท่อบนน่ะ อันนี้ไปกินเล่นอย่างนี้นะเนี่ย ยังมือเศร้ามากระซะแล้วเนี่ยเถอะ คือมือแห้ง เรียกคนตก โอ้ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง บัดอัน บัดว่าเป็นฟอนเขาค่อยรู้ว่าเขาได้หลายอยู่เด้อนี่
นอนเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ไม่ต่อฟอนแล้วยาวเนาะเอาแต่ใส่พื้นใส่
โอ้ยกินไม่ได้
เป็นมัดเดียวมัดเดียวเลย โอ้
เดี๋ยว
เบิ่งหมดทงจะได้จักสอบ
ขึ้นไหนขึ้นไหน
หมดทงเขาจะได้จักสอบเนาะพี่น้อง นี่เขาเปียก
ไปถ้วยนะ
เขา
เข้าเปียกสักถ้วยหน่อย
ช้อนลงไป นี่อันนี้ หาพี่ยาอันนี้ อย่า ไปนี่
ไปทอง
มันนอนขี่ไม่ได้มันขี่ได้ฉันขี่ได้มานี่มาหา
มาพี่น้อง
เฮียอยู่นี่กับใครอยู่ดอก ได้เลี้ยงไก่ไปพร้อมพี่น้อง พอดีเลยแต่ละมือแต่ละเว้นไปเฮ็ดงานกับจนค่ำกับพอดีเนาะเธอเนาะ พอดีกับตะเวนค่ะ
มานี่เลย
หนาน้ามักเกี่ยวเขา
ตอนที่เราขึ้นมา
หนานั้นมักกับบ้านเขาก่อน ชีวิตสาวนะ ชีวิตสาวนะก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ เกี่ยวเขาดำนะเกี่ยวเขาดำนะอยู่แบบนี้ ตีกันละเอาตีกันละเอา
ไม่ได้ตี ฮะ โอเค อุ้มขึ้นมาเร็ว ป้าเราอุ้มได้
ระวังหัวด้วยนะมาอยู่หลังรถแล้ว
ฉันขึ้นไปไม่ได้
ตีกันเหรอตะกี้นี้อีชอนตีพี่
ไม่ได้ตีหนูแต่อุ้มอีชอนขึ้นไอ้ว่ามันขึ้นไม่ได้มันหนัก
เหรอ ทำไมเธอหนักจังเลยอ่ะ
เริ่มมืดเริ่มค่ำก่อนนะครับพี่น้องเป็นมืออะไร
ทำไมหนักจังเลย เมื่อไหร่พวกเธอจะโตมาทำงานช่วยฉันได้เนี่ย
ฉันก็ทำอยู่นี่ทำเนี่ยกองเชียร์ทำอยู่เนี่ย
ตอนฉันเด็กเท่าเธอนี่ฉันเริ่มทำงานแล้วนะเนี่ย เด็กสมัยนี้สบายมากเลย ตอนจะเสริมซ้ำไฟยานี่กะ9 ปีนี่ก็เริ่มเฮ็ดนาเป็นแล้วดินี่
เริ่มขนเป็นป้อนไว้ละ
เริ่มคนเป็นฟ้อนแล้วก็เริ่ม
กองไว้
กองไว้แล้วก็เริ่มเฮ็ดเป็นเมดละ
ช้อนพวงมาแล้วช้อนขึ้นรถแล้ว
แล้วแล้วครับนี่ โอ้เดี๋ยวหลายอยู่เถอะ
หลาย
ช้อนพวงมาแล้ว ช้อนพวงมาแล้ว
มาเก็บใส่กันค่อยรู้เนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ที่เรื่องรถที่มองมันก็หลายนะคุณ
ช้อนอย่าไป เดินขึ้นไปหาบอลเร็วๆพวงมาแล้ว
โบมาแล้วล่ะโบมาแล้ว
ช้อนขึ้นไปหาบอลเร็ว
โอ้ยกาดน้อง นี่เนาะเขามันเป็นยังงามอยู่เนาะเธอว่าบ่
งามอยู่
คันเขาบ่มีรถคันเขาก็สิได้ยีเอาหมดนี่ล่ะ โอ้ ตอนนี้เขาหัวจะได้ 50% กับน้าทงนี่แล้วค่ะ คิดว่านะเธอเนาะ
ยังบ่ฮอดจังนะถ้าลุ่มเหลือหลายอยู่ดิ
ลุ่มละลายอยู่ นี่เราไปสำรวจมาละ
เรียบร้อยแล้วบัดเถอะ
ไปถึงแล้วละอีกรอบนึงค่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้มาปิดไปเนาะเดี๋ยวเนาะ ปิดด่างกันนะค่ะเด้กู้มาละหลังจากนั้นก็ว่าหาให้เมื่อนี้แบงค์ไม่ได้กู้นะค่ะ ให้มันแห้งดีๆก่อน
ตัวใหญ่กัน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
นี่ครับ
ไปแล้ว
ได้กลับบ้านฝนตกละ
เอาเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องค่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้ว เสริมก็พามากู้ไว้ลานเฮาเนาะค่ะ เอาไว้นี่นี่เฮาก็บ่ได้คลุมผ้ายางดอกค่ะ แล้วเทื่อฝนตกค่ะ แล้วเรารถปั้นมาก็จะปั้นข้าวนี้รถเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ